ประกาศจาบระพอตัววันที่บ้านลงสิษเอาจากคนแรกอ่านเลยบ้านตอนนี้หนังปิญญาการได้ขอับเอเล็กๆน้อยๆได้เบอร์ไหนยูดทงกีมองดยเอาวิ่งโอ้เขาหลุดหนวยเเลทยแทนแผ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 นแ่นงของพ่อ ไ่เดีกันไม่ได้เอาผ้าสิบ่ได้กับผู้เลคนอยู่เอาไป่อย่งอ่ะให้ให้ลูกเล่นที่ยังอ่ะที่อย่างไหนแต่ชนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของผเปิดผ้าเปิดสีบอกไม่ใช่ได็กเล่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้ของฉันจับก่อนนะได้จับอะไรเนาะโอ้ยเยวจับพี่ยาเดี๋ยวจับใช่ใช่ใช่จะอ่านร์นะคะโอ้ยยังไม่ได้จับเลยอ่านให้ ลุกอันนี้จับอนนี้จับไปเร็วลุกยังแรงอ่าๆเร็วเตนเต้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 นสองเลขสองเลสองค่ะของใครคะเอาคุณพ่อก่อนเอาคุณพ่อก่อนเอาคุณค่อเดี๋ยว่อมาจับมาจับต่อเร็วตใอไจะให้ปับป้าพี่ใส่ ตันใส่พกวุ้ยใส่ได like <initiation> ้สีัเลยะนารีบบี๊บนี๊บบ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 ีบบี๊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 บบอ๊บี๊บบี๊บบบบี๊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 บลูกบีีีบบ ตุ๊เกียวจับระยะอะลูกเรียนเปิดเลยค่ะอ่านเลยค่ะเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดขโมีเกิดก้อยหม้อเองเลยน้ำหอมมไม่ลูกเรียนต้องชอบแน่นอนอ่ะก้อยจาลูกเรียนชอบแน่นอนมาสันใี่ยังวาเหล่าเอากลับบ้านเลยนะไม่เหล่ารีบไปซูดไม่ยังวาเลยจับต่อเลยจ อยางกันเอง่ายดสาเื่อเอาคเอเดี๋ยวจะแทกกันเองเอาเดี๋ยวแทกกันเองจะึจัเบอร์หนึ่งมองใส่เบอร์ึงเบอร์หกระติกน้เลยพัดลมเบอร์หนทองใส่ว้พัดลมบ่เอายืดสายชูเออาเอา

เ้อเกียวจ้าเกลวเออลูก็ศูนย์เราบ้านไหนจับอยู่บ่าแม่ท้ายอ่บ้านน้ำแเกียาไม่ไดจากโคดบ่แม่ต่โค้้่อวียอได้เบอร์ไหนเบอร์สเบอร์สามเกียเกียวได้เบอร์สา เบห้าแอนไอเบห้าของใครของใครครับเบห้าของใครของพี่ดิของพี่นี่ขอบบรรกเคขบประมาณนี้นะครับโอ้ยเราจะได้กะดิ